สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับล่าในร่าเริงบันเทิงใจนะคะ ตอนนี้ล่าอยู่ที่สมาคมการบินบูรพาทิตนะคะ ที่พัทยานั่นเองนะคะ วันนี้เราใส่ชุดนักบินแต่ว่าเราจะไม่ได้มาบินเครื่องนะคะ ปกติเราจะบินเซสนาใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ใช่เครื่องที่เราจะบินวันนี้นะ แต่วันนี้เราจะมาทำอะไรที่สนุกกว่านั้นนะคะ ส่วนจะเป็นอะไร เดี๋ยวรอดูละกันนะคะ สิ่งที่เราจะบินวันนี้นะคะ เราต้องกรอกเหมือนแบบว่าเป็นยินยอมให้ว่าเราจะบินนะคะ เราจะบินกับคนนี้นะคะ พี่อะไรคะ
ชื่อตามค่ะ
พี่ตามจะพาเราบินด้วยเจ้า อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะพี่
เอ่อ tandem paraplane ครับ
น่ากลัวไหมพี่
มันก็ไม่ไม่น่ากลัวครับ
ไม่เชื่อ
อ่าเดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับ
ไม่จริง อันนี้คืออะไรคะพี่
อันนี้คือร่มครับ wing มันคือปีกครับ
อันนี้คือปีก
ใช่ครับ
อ๋อ คือใช้ในการเบรก
บินครับ
ใช่ไหม
อยู่บนฟ้า
กลัว
นี่แอร์นะคะ นี่แอร์
ตื่นเต้นอะ
ตื่นเต้น
คือมันแบบมันไม่มีอะไรเขาเรียกอะไรไม่มีคอก ไม่มีอะไรล้อมพร้อมนะคะ
โอเคอะ
เจอกันข้างบน
โอ้ my god
เมื่อกี้ตอนจะ take off เกิด accident นิดหน่อยนะคะ คือลมมันเปลี่ยนทิศกระทันหันทำให้ร่มมันไม่กางนะคะ เดี๋ยวเราต้องทำการ take off ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ใจไม่ดีแล้วเริ่มกลัวนะคะ แต่ไม่เป็นไรไปค่ะ ไปลองอีกรอบหนึ่ง
พร้อมนะครับ
ถ้าเรามีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวจริงๆ เราก็ควรจะใช้มันให้คุ้มค่าใช่ไหมคะ ลองนึกดูว่าถ้าชาติหน้า เราได้เกิดมาเป็นเต่า หรือปลาทอง เราก็คงไม่มีโอกาสขึ้นมาทำอะไรหรือเห็นอะไรแบบนี้ ลองดูสิคะ ทะเลและท้องฟ้าจากมุมนี้ มันสวยแค่ไหน แสงอาทิตย์ยามเย็น กระทบกับน้ำทะเลเป็นประกาย ทุกอย่างมันดูกว้างไกลเกินสายตาเราจะมองเห็น ถ้าเราไม่ขึ้นมาดูด้วยตัวเอง คงเสียดายแย่เลยนะคะ การบิน ParaMotor ในครั้งนี้ใช้เวลาไปกลับประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ และบินอยู่ที่ความสูงประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ฟีต ใครที่อยากมาสัมผัสประสบการณ์แบบนี้ ก็สามารถติดต่อไปที่เพจ บี เอฟ เอ Flying Club ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ ต้องบอกว่าอยากให้ทุกคนมาลองจริงๆค่ะ สนุกมากๆ
Finally สนุกมากค่ะ มันมากเลย มันเรากลับลงสู่พื้นดินอย่างปลอดภัย สนุกค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย Oh my god ไม่เหมือนบินเองอะ ในที่สุดเราก็ลงมาเราอยู่ที่ <laughs> พื้นดินแล้วนะคะ มันสนุกมากเลยแล้วก็มันมากนะคะ แล้วก็แบบเหมือนตอนที่ก่อนจะลงอ่ะพี่เขาก็เหมือนดับเครื่องให้เครื่องมันแบบล่อนไปล่อนมาอะไรอย่างงี้มันก็แบบแอบแอบเสียวนิดนึงแต่ว่ารวมๆคือถือว่ามันมากทุกคนต้องมาลองครั้งหนึ่งในชีวิต อันนี้ล่าแนะนำจริงๆ คือมันไม่ได้น่ากลัวขนาดแบบน่ากลัวแบบจนไม่ได้อะคือมันคุ้มค่ากับการที่เราได้ขึ้นไปนะคะ Once in a lifetime นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคลิปนี้ นี่คือแบบ challenge ตัวเองมากเลยนะ <laughs> โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย